Now I done grew up around some people living their life in bottles. Granddaddy had the golden flask, back stroke every day in Chicago. Some people like the way it feels, some people want to kill their sorrow.
สวัสดีครับชาว เอ็ม พี ทุกท่านนะครับ วันนี้ทางช่อง เอ็ม พี ของเรานะครับ ก็มีนะครับอัปเดตดีๆมาฝากเพื่อนๆอีกแล้วนะครับ ตอนนี้นะครับมีข่าวเกี่ยวกับ Nintendo Switch สอง นะครับ ที่จะมานะครับขายในประเทศไทยแล้วนะครับ หลังจากที่เกมเมอร์หลายๆคนนะครับได้ทดลองเล่นแล้วก็เปิดขายจริงนะครับในต่างประเทศแล้วนะครับ ก็จะมี สอง ราคานะครับ ราคาที่เป็นนะครับ global นะครับก็คือทุกภาษากับราคาที่เป็นนะครับในเฉพาะประเทศญี่ปุ่นเองนะครับ ทีนี้เดี๋ยวเรามาพูดถึงในประเทศไทยที่กำลังจะเข้ามาขายแล้วนะครับ ว่าเป็นอย่างไรบ้างนะครับนำเข้ามาขายโดย Synnex นั่นเองนะครับ ทีนี้เรามาดูเงื่อนไขแล้วก็ราคากันเลยดีกว่านะครับ ว่าเป็นอย่างไรกันบ้างนะครับ ในส่วนของราคานะครับจะมี สอง ราคานะครับ ถ้าเพื่อนๆนะครับซื้อแต่เครื่องอย่างเดียวนะครับ ก็จะได้ที่ราคา หนึ่งหมื่นเจ็ดพันแปดร้อย บาท ก็เออผมว่ามันก็ต่างกับต่างประเทศอยู่มา สามพัน มั้งนะครับ ก็ก็ไม่ได้แย่นะครับ ในส่วนของชุด bundle นะ หรือว่านะครับในชุดที่มีเกมมาด้วยนะ เป็นเกมมาริโอนะครับ ก็จะอยู่ในราคานะครับ หนึ่งหมื่นเก้าพัน นะครับ แปดร้อย บาท ก็คือ สองหมื่น ทอนมา สองร้อย นะครับ ก็จริงๆก็พูดได้ว่า สองหมื่น นั่นแหละนะฮะ แต่นะครับจะได้เกมมาด้วย ก็ในส่วนของครับเงื่อนไขนะ ต้องบอกก่อนว่าตอนนี้เดี๋ยวเขาจะเปิดขายจริงนะครับนะแล้วก็ตอนนี้จะเป็น pre order ก่อนนะ ก็ล็อตแรกนะครับ เริ่ม pre order วันที่ สิบหก ที่จะถึงนี้อ่าเพื่อนๆท่านใดนะครับ ที่สนใจนะครับ ก็คือเอาอย่างนี้ก่อน ถ้าเป็นในช่วง pre order เนี่ยเขาจะมีของแถมให้ทั้งสองแบบเลยนะ แต่เขาไม่ได้บอกเงื่อนไขว่าจะแถมอะไรบ้าง แต่ผมเดาๆน่าจะเป็นฟิล์มกระเป๋าก็สไตล์เดิมหรือว่าผ้าเช็ดอะไรประมาณนี้นะครับ หรือว่าชุดนะครับที่มากับตัวมันนะครับ แต่คิดว่าน่าจะเป็นกระเป๋ากับกระจกกันรอยนะ แต่เดี๋ยวมาดูก่อนแต่ของแถมเขาไม่ได้เปิดเผยนะ ก็ถ้าใครสนใจนะครับเพื่อนๆนะก็นะครับนี่ครับผมขึ้น คิว อาร์ Code ให้นะครับ เพื่อนๆสามารถสแกนแล้วก็ลงทะเบียนได้เลยนะ ย้ำนะครับ เริ่มลงทะเบียนนะครับ pre order ในวันที่ สิบหก ถึง ยี่สิบ นี้นะครับนะ ก็ถ้าถ้าใครสนใจนะ ผมต้องแจ้งอย่างนี้ก่อน ถ้าใครสนใจเนี่ย เพื่อนๆรีบไป pre order เพราะว่า หนึ่ง คือเพื่อนๆจะได้ของแถมนะครับนะ ก็วันที่ สิบหก ถึง ยี่สิบ นะครับ เริ่มลงทะเบียนตั้งแต่เวลานะครับ สิบสองจุดศูนย์ศูนย์ น นะครับ ถึงวันที่ ยี่สิบ เวลา สิบแปดจุดศูนย์ศูนย์ น ก็จะปิดนะครับ รับ pre order แล้วนะครับผมนะนะครับ ทีนี้จะได้ของแถมนะครับ ผมไม่รู้ว่าอะไรเขาไม่ได้บอกมานะครับ ก็เพื่อนๆลองดูนะครับ แล้วก็ นะครับหลังจาก pre order แล้วเนี่ยก็ให้รับเครื่องพร้อมกันทั่วประเทศนะครับในวันที่ ยี่สิบหก มิถุนายนนะครับ สองห้าหกแปด นี้นะครับก็ตามที่ผมขึ้นให้เลยนะครับตามนี้เลยนะครับในส่วนของสถานที่การรับเครื่องเนี่ยมันจะเป็นพวกตัวแทนจำหน่ายของเขานะครับแต่ละที่เพื่อนๆก็เลือกเลยนะครับว่าสนใจหรือว่าสะดวกที่ไหนนะครับก็เนี่ยช่องทางผมขึ้นให้ดูแล้วนะครับนี่ฮะทั้งหมดนี้นะครับรับเครื่องพร้อมกันทั่วประเทศวันที่ ยี่สิบหก นี้นะครับย้ำอีกทีนะฮะแล้วก็เดี๋ยวช่องเรานะครับจะมีรีวิวหรือว่า pre order กับเขาหรือเปล่าของแถมเป็นอะไรนะครับก็รอติดตามได้เลยนะครับวันนี้เรามาบอกนะครับในส่วนของเงื่อนไขแล้วก็วันวางจำหน่ายก่อนพร้อมรับราคานะครับเพื่อนๆมีความเห็นว่ายังไงนะครับแพงไปไหมหรือว่าสนใจจองก็จัดเลยครับส่วนของช่องเรารอติดตามนะครับวันนี้แค่นี้ก่อนนะครับพบกันใหม่คลิปหน้านะครับสำหรับวันนี้นะครับสวัสดีครับ
Gunshots to the block, the fun stop, snitches was calling cops.